สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาปลูกต้นเยลลี่ ต้องมีคือหนึ่งต้นเยลลี่ สอง เนื่องจากข้างล่างมันเป็นปูนนะ นี่ก็เลยใช้ ฐานที่เป็นโฟมนะคะ แล้วก็มีกระมังหนึ่งใบนะคะ แล้วก็มี กระถางที่เจาะรูนะคะ อันนี้หาได้ทั่วไปนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะวางแบบ แบบนี้ได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะลอยอยู่ ลอยนะคะ เนี่ย ก็จะมีมะพร้าว สับนะคะ แล้วก็แกบดิบ อันนี้ต้นเยลลี่นะคะ อยู่ในกระถางประมาณเจ็ดนิ้วนะคะ นี่เป็นต้นต้นแม่เขาเป็นต้นที่ไม่ได้ขายนะคะ เป็นต้นไซส์ เล็กนิดเดียวนะคะ เรารดน้ำบ่อยๆเขาก็ จะแตกกิ่งใหม่เนี่ยค่ะ กิ่งใหม่ของเขานะคะ อันนี้ก็กิ่งใหม่ นี่นะ เมื่อออกจากกระถางนี่ก็จะวางรากเขาให้แบๆนะคะ จะไม่วางรากแบบนี้ก็ได้นะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ เพราะเดี๋ยวเขารากเขาจะเดินไปรอบๆเองนะคะ เดี๋ยวจะค้ำไว้แบบนี้นะ อันนี้มะพร้าวสับมันก็มีความชื้นอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ ไม่ได้เอามาแช่นะคะ แกะออกจากกระสอบ แกบดำ นะคะ ไม่ใช้แกบดำก็เป็นดินก็ได้นะคะ แล้วก็ ใส่ไปข้างบนเวลารดน้ำเนี่ย เขาก็ จะหล่นไปเองนะคะ สรุปนี้ก็ใช้ มะพร้าวสับเนี่ยไปเกือบหนึ่งกระสอบใหญ่นะคะ แล้วก็แกบดำน่าจะ ครึ่งกระสอบ นี่ค่ะ เดี๋ยวน้ำมาลดกันค่ะ นี่ค่ะ ปลูกเสร็จแล้วนะคะ แรกๆเขาจะเหี่ยวสักหน่อยนะคะ เพราะว่า เมื่อก่อน มันไม่ได้โดนแดดร้อยแบบนี้นะคะ พอโดนแดดร้อยแบบนี้ เขาก็จะมีอาการเหี่ยวบ้างเป็นเรื่องปกตินะคะ รอให้เขาปรับสภาพ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ เพราะว่ารากเดินดีแล้ว ตัวเยลลี่แบบต้นเนี่ย ถ้าช่วงหน้าฝนฝนตก เขาจะมีรากอากาศนะคะ อย่างนี้ ถ้าช่วงหน้าแล้งมีลม โกกแบบเนี้ยเขาจะไม่ค่อยออกรากนะคะ ถ้าอยากให้ออกรากต้องรดน้ำทั้งต้น เขาถึงจะออกรากนะ นี่ค่ะ อันนี้นุ้ยเอาไว้แล้วนะคะ กันโยกนะคะ เพราะว่าตรงนี้ลมแรงนะคะ เนี่ยค่ะ ก็มืดๆมาไม่รู้จะตกหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ หรือจะใส่ใบไม้ได้นะคะ เพื่อที่จะรักษาความชื้นตัว ส่วนกระมังอ่ะที่นุ้ยใช้ตรงนี้ เนี่ยค่ะ เราไม่ต้องมานั่งรดน้ำบ่อยๆนะคะ ลังโฟมที่นุ้ยใช้หนึ่งข้างล่างมันเป็นปูนนะคะ ถ้ากระมังมันเป็นพลาสติกมันโดนปูนมันร้อนนะ นุ้ยก็เลยใช้พวกโฟมนะคะมาลอง แล้วก็ใช้กระมังกระถางนี้หาซื้อได้ทั่วไปนะคะ นะคะ มีแค่นี้ อันนี้ไม่ได้ใช้ดินนะ มีแค่มะพร้าวสับกับแกลบดำเท่านั้นนะคะ ปลูกแบบนี้เลยไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรนะคะ จนกว่าเขาจะแข็งแรงดีแล้วเราค่อยเริ่มที่จะใส่ปุ๋ยนะคะ อ่า อย่าใส่ชิดโคนต้นนะคะ ให้ใส่รอบๆ เพราะว่าเดี๋ยวรากเขาจะมาหาอาหารรอบๆเองนะคะ วันนี้นี่ก็ขอจบคลิปการปลูกต้นเยลลี่เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้นี่ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ